กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TF Rider นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนเดิม กับลูกหมี ลูกหมีสวัสดีท่านผู้ชมยังลูก หืม ทำไมเงียบอ่ะ ทำไมดื้ออย่างนี้เราคนบ้าอะไรคุยกับรถครับ วันนี้ผมก็เพิ่งเลิกงานครับกำลังเดินทางกลับ หอพัก นั่นเอง มันก็จะรีบๆหน่อยนะครับ มันดึงดีมากนะครับรถ เวลาเราปิด อ่า traction control นี่แบบ ขี่สนุกอะครับ คือเรา อัดได้เต็มที่เลยแบบ มันกระชากแบบได้ใจดี ก็ยางของเจ้า ซี บี อาร์ คันนี้ก็ ของเดิมจากโรงงานที่ให้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ เรื่องเข้าโค้งอะไรอย่างนี้ก็โอเคเลย เวลาเราเทโค้งหนักๆก็รู้สึกว่ามันมันหนึบดีครับ มันไม่ลื่นเลย ตรงนี้ก็เป็นถนนพระรามเก้านะครับ เป็นถนนที่ผมใช้ขี่กลับบ้านทุกวัน ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะครับ กรุงเทพตอนนี้ก็มีเรื่องของหมอกควันนะครับ มันเป็น ฝุ่นละอองเล็กๆที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ก็อันตรายมากถ้าหากสูดดมเข้าไปก็อาจจะเป็นโรคมะเร็งได้นะครับ ก็เขาห้าม งดพวกกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ช่วงนี้กรุงเทพ ก็เห็นข่าวลงว่าช่วงนี้เขากำลังทำฝนเทียมเพื่อมาแก้นะครับ เมื่อกี้ก็ฝนก็ตกลงมานิดหน่อย ก็อาจจะช่วยได้ครับ ก็ที่เห็นตอนเช้าแรกๆก็คิดว่าเป็นอากาศหนาวหมอกลงอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นเป็นฝุ่นละอองเล็กๆรถเยอะชิบเป่งเลย สายมุดครับสายมุด รถเวฟไปได้เราก็ไปได้นะครับ ดูภายนอกมันอาจจะคันใหญ่แต่เวลาเรามาขี่แล้วเหมือนรู้สึกมิติรถมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็สามารถมุดตามช่องตามรถติดๆได้ครับโอ้ยเหม็นขยะเหม็นมากเลยจะรีบไปไหนครับผมเป็นไงรีบมาติดไฟแดงจบเลยจึ๊กผมไม่เข้าใจนะทำไมถนนเส้นนี้เขาทำท่อระบายน้ำไว้ตรงกลางถนนนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเราขี่ตึ๊กเนี่ยเห็นปะคือมันเป็นเลนของมอไซค์พอดีเราไม่สามารถหลบได้ อะไรข้างหน้า ฟอร์ซ่าสามร้อยปะ น่าจะใช่นะ เออใช่ดิ อุ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ ขับออกมาเฉยเลยครับแท็กซี่คันเมื่อกี้ ดีนะผมเบรกทัน ตกใจเลยเมื่อกี้ ใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยนึกว่าจะชนแล้วละ อู้ว้าว นินจาสี่ร้อยอยู่ข้างหน้า เราจะไปทักทายพี่เขาสักหน่อยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ย โอ้ยไม่ทัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ พวกมนุษย์เงินเดือนนะครับ หาเช้ากินค่ำอย่างผมนะ ก็อดทนครับสู้ๆ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ได้เงินครับ เราก็จะไม่มีเงินมาผ่อนรถครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปจอดข้าง เท่นินจาสี่ร้อยดีกว่า ยังไง เท่ป่ะ อ๋อ ลายไอ้นี่ด้วย เป็น อ่า นินจาสี่ร้อยสีใหม่ปะ สีอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ผมเรียกไม่ถูกอะ สวยอยู่นะ ดำเขียว โอเคเลยอะ มากับแฟนด้วย โอเคนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ